กรดไหลย้อนคืออะไรเราไม่รู้จักกรดไหลย้อนนะ
ไม่รู้จัก
ครับไม่รู้จักเลยกินข้าวไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรก็อ้วกออกมาอยู่ดีๆมันไม่มีแรงฮะมันไม่มีแรงแล้วมันหายใจไม่ออกผมก็เลยนอนไม่ได้
ใจเต้นปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตัวชาวูบทั้งตัว
ถึงขั้นแบบ เลือดออกตามไรฟันแล้วครับ ใช่ครับแล้วก็น้ำลายฟูมปากเหมือนแบบมันตัวเองจะแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่ panic อย่างเดียวนะฮะมันไปหมดเลยชีวิตทั้งชีวิตเหมือนจะพังแล้วครับพี่หนุ่ม
เกือบจะจบชีวิตการเป็นนักร้องเลยนะ
ตอนแรกอะผมคิดว่าผมจะกลับไปร้องเพลงไม่ได้แล้วทั้งที่ผมเป็นคนที่ฟิตเนสอยู่ตลอดยกเหล็กเป็นร้อยๆโลครับออกกำลังกายตลอดอะไรกันแต่ว่าทำไมร่างกายเรามันแปลกมาก
น้ำหนักลงเท่าไหร่ครับ
เกือบ10 โลครับร่างกายมันไม่ดีขึ้นอ่ะจนกระทั่งมาเจอ GRD อย่างเงี้ย
แล้วกินนานแค่ไหนอาการถึงเริ่มทุเลา
จริงๆผมกินมาแค่เดือนเดียวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆมันจะดีขึ้นตั้งแต่แบบ 3-4 วันแรกที่เรากินนะฮะน้ำย่อยมันไม่ตีขึ้นครับพี่หนุ่มกรดที่มันขึ้นมาตีกล่องเสียงเนี่ยไม่มีแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ
เวลาคนเป็นกรดไหลย้อนบางทีมันนอนไม่ได้
ครับ
เพราะนอนปุ๊บมันจะไหลขึ้นมาทันทีเหรอ
ใช่ครับพอเรากินเสร็จปั๊บแล้วเราไปนอนกระเพาะมันยังย่อยไม่เสร็จ อาหารมันลงไปน้ำย่อยเต็มกระเพาะเลย นะฮะแต่ลิ้นปี่กล้ามเนื้อหูรูดมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราเอียงตัวนอนไปปุ๊บเมื่อไหร่น้ำย่อยมันจะเอ่อล้นมาสัมผัสกล้ามเนื้อหูรูด
มันกัด
มันกัด
คือมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นมันทรมานอ่ะเพราะฉะนั้นมีอะไรที่มันแบบเราหันไปพึ่งพาได้หรือลองได้ผมเชื่อว่ามันควรจะลองแนะนำฮาชิหน่อยนะฮะ
GRD ตัวเนี้ยจะขับลมระบายลมพอลมในกระเพาะลดลงอาการท้องอืดจุกแน่นท้องก็จะลดลงและหายไปทันทีระบบย่อยมันก็จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติตัว GRD นี้ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นทำให้กระเพาะมีการหลั่งเยื่อเมือกมาเคลือบกระเพาะได้ดีขึ้นหนาขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่เรามีอาการแสบร้อนท้องมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไประบบย่อยก็จะทำงานเหมือนเดิมครับ
ผมก็ทานประจำเหมือนกันนะฮะถ้ารักษากรดไหลย้อนได้ไอ้โรคอื่นก็ไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ
ที่มันจะตามมา
ครับ ครับ